ดู นะเห็นไหม ปกติแล้วขี้ปกติแหละ เอาลูกกูเอายากมาด้วย <laughs> เอาไป ไหนๆก็เปื้อนแล้ว <laughs> รักธรรมชาติ มันเดินไม่ได้ มันก็เดินได้แหละมันก็อยู่แต่บ้านมันก็เบื่อเนาะ
เออเหยียบ
ดู ทำอะไรน่ะ เอาแล้วลูกมา
อย่าลงไปสิ
ซ่า ตรงนั้นมีตัวเฮียด้วยนะ โรซ่ามอง
เคยเห็นใช่ไหม
มันเคยวิ่งเห็นวิ่งเลยล่ะไอ้บันไล่
ดูรถ
รถไอ้เกิ้ลมีเถาวัลย์
เอ้าไล่บันให้ไปไหน
เกิ้ล
ฮะ
ทำอะไรลูก
เฮียบันมันไม่มานี่
ไอ้บันมันเข้าป่าตรงนั้นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ลงแล้วมั้ง
เดี๋ยว คือลูกเราเละตุ้มเป๊ะมากแล้วเราก็ต้อง เอาเถาวัลย์ออกจากล้อนะทุกคน ไป
อืม
พอยัง ลูกเราเหนื่อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถกลับบ้านแล้วนะ จะเอาเกิ้ลกลับบ้านแล้วอุ๊ยดูเจ๊ดู
เอา ขับไปดูที่ตรงนั้นนะ
เอาเข้าไปใกล้ๆอะ เกิ้ลกลับบ้านแล้วใช่ไหมลูก
ไปนู่น
นะขึ้นรถทางนี้ไม่เอานี่ขึ้นทางนี้ลูก ขึ้นทางนี้ไปขึ้นทางนี้ขึ้นไป ขึ้นไป นี่พอเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาขึ้นกลับบ้านเขารู้ อ่ะ เดินเหนื่อยมันก็กลับบ้านเอง เอาเก็บรถก่อนนะทุกคน รถก็จะมอมแมมหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไงวะไม่ให้มันร่วงอ่ะเจ๊
เหน็บไว้เหมือนตอนนั้นนะ
เทหวังมันคงไม่ร่วงนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันต่อเลยทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด็กๆด้วยนะหันหน้าให้ผู้ชมที่ทุกเอาไม่เอา